เอาเอา เอาเอาโอ้ย แท้พี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันปัดกระดิ่ง โอ้ย ของแท้ มอน ก็จะได้ตับมาหาหกตับ
โอ้ยแซ่บเลย
น่าปลาไหลเว้ย มันงู ตายจ่อย ใส่โล่ใส่โล่ แม่ง เอาแต่ปลาไหล ปุ่นยังกระแด โอ้ย เห็นบ่พี่น้อง อ่ะ สวัสดีครับพี่น้องป้องปลายสุขูทุกคน
มาหมองเก่า
เขามาเมือง มารับชมติดตามเซียนตั้มเขยปราจีน ต้องหน่อยๆต้องนี้เด้อพี่น้อง รับเพื่อนๆที่เขามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในเด้อครับ วันนี้มาครับ พ่อใหญ่มี่ครับ มาซ้ำไม้
เป้าหมายหมองเก่า
ไม้ที่มันหมานมันนะ ส่วนวันนี้เราได้
ตับไก่มาใส่ต่างหาก
ของแท้เลย เนื้อตับไก่ว่าซั่น สิมาเอาปลาคออย่างเดียว
ปลาคอปลาดุก
ปลาปลาดุกกินบ่
กินสิบ่กินอยู่บ่
เอาไปใส่ย่ำรอบผลเป็นหยัง
เดี๋ยวอันนี้ไป
เอาเดี๋ยวหาบ่ได้ปลาบ่ได้ต้มกินตับไก่
ทบใส่ยัด โอ้ย นี่เลยเป็นกิโลเลย
โน่ที่คุ้มค่าบ่ละเย็น
โอ้ยมันต้องมันไหมเว้ย
ที่ได้ค่าตับบ่ ไม้เก่าพี่น้องมาซ้ำไม้มันได้ปลาค่อใหญ่สามตัว เกือบสี่โลสามตัว
ของแท้ของแท้
คลิปนั้นมาผู้เดียว คลิปนี้ได้ส่วนพญามีมานำ เพราะว่าเพิ่นเพิ่นมีสวิง ให้พี่น้องไปลุยกันเลยครับ
ไปกี่เดือดสุดยอดแล้วพ่อใหญ่เอ้ย
ต้องใส่น้ำห่วยย่ำนั่นเนาะ ย่ำแรงว่ะ
โอ้คือดีดกันแต่ว่าเฮ้ย
โอ้ก็ดินครับ ห้อยเก่าเลยพี่น้อง จำได้ หม่องเก่าห้อยเก่า ก็ไปส่งของแล้วก็ฝ่ามาคำเลย ไปเลยร้อย อยู่หากินกันไปพี่น้องเอ้ย ที่อีสาน บ่ออกมาหากับบ่ได้กินเด้ ซื้ออย่างเดียวได้สมัยคุม ดีใจให้เมืองซ้ำนี่ล่ะครับพี่น้อง เดี๋ยวก็ถามมันรุ่นน้ำกัน ค่ำแล้วนี่ ยังมีรถไปไกลเลย ไปเดี๋ยวก็มาลุ้นน้ำกันครับ อ่าใครที่หมานก็กัน โอ้ย
ของแท้ได้บาดนี้เด้อ
ตั้งแต่เดือนนั่นละไงเย็น โอ้ยบ่กินอีหลีบ่ ยายมี่เอ้ย เป็นน้ำเดือนหงายอีหลีเหรอมั้ง นี่ตะปูนี่ มันยังมีวีซ่ามากินอยู่เนาะ พออีแม่เอ้ย ไป จับไว้จีกินก่อนนะ จับบ่ได้จ้ะ เว้ย มีดฟันบอกหอยไข่เถอะเนาะ ฮะฮะ อะไรอย่าง เก็กหน่อยหรือเปล่า ดึงบ่เป็นตะมีแห้งแท้ โอ้ย เอา รุดจ่อยก็เก่งหน่อยพี่น้อง อืม นี่เป็นไง โอ้ ยังละขาวข้างล่าง เรียบร้อย เนี่ย มันหกพี่น้อง ของตั้งกล้องกับบ่มี เรียบร้อย กินเลิกที่ละเพิ่น ไปเดี๋ยวผมปลดปลากันพี่น้องบ่มีหม่องตั้งกล้อง บ่คือดอก ย่านได้กลับอยู่นี่ เอ้าได้อยู่ หาหยังไปหยัง ว้ายไปจ่อย ปลาดุก ปลาดุกหลุด หลุดข้ามือ หลุดข้าตาไหม เหงือกก็บ่ร้อน ฮึ ฮึเอาพี่น้องเอานี่เอา นวบนวบโอ้ย ปลาดุกพี่น้องปลาดุก ดุกใหญ่ดุกใหญ่ เอาเอา เอาเอาโอ้ย แท้พี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันปัดกระดิ่ง โอ้ย ของแท้ ของแท้พี่น้องของแท้ อือ อุ้ยหุยเลย เดี๋ยว ที่หลัง นี่พี่น้องเอ้ย เหลืองอุ้ยหุย ตบหูจักบาทซะเนาะ บ่หักดอกเนียง อ้าว ท่านเข่าถุงอย่าฝ่าว่าใด ไป เดี๋ยวเสียบเงือก่อนครับ งานก่อนได้พี่น้อง เดี๋ยวผมเสียบเงือก่อน จะปลาสลิด มันก็กินเหงือวะ อืมฟังนี่กับแม่น แต่ละของหันก็ยังอยู่นี่ อ่ะ อ่ะ แต่ละ อ่ะพี่น้อง ปลาสลิดก็ต้มได้ได้เนาะ เห็นเป็นน้ำเดือนบ่เย็น
เออเดี๋ยวงานมันกิน
เฮ็ดจังไดบัด เอาอีกอยู่บ่
ต้มสิล่ะ
ต้มเนาะ ต้มปลาดุกใหญ่น่ะ
พอแล้วนี่ต้มมันอันนี้เอาไว้รถ
อิหยัง
ปลา
ได้ปลาหยังมาอยู่ใจมาเมืองมา
หัวนี่เอาไว้ ต้มต้มมันนั่นนั่น
ต้มอิหยัง ต้มตับ <laughs> หาว่าอะไร
เออ จงไว้ยัง
อืมต้มปลานั่นแหละนั่น
โอ้ย
บ่บ่ ไม่บ่เห็นนะ
ต้มตับ
วาย
ล้างดีๆสดน้ำแซ่บ
บ่ได้อีหลีบ่เย็น
ๆไม่ได้ด้วย
โอ้ย
ตับไก่กินพี่น้องเลย พูดนะบางแน่ตับไก่เป็นโล
โอ้ย ใครเนาะเอาเหงื่อตับไก่เนาะ ได้เหงื่อตับไก่มั้งเอ้ย บ่มีแนวกินข้าว
โอ้ยของแท้พี่น้องเอ้ย
<laughs> โอ้เต็มหม้ออันเนี้ย
นี่แต่ของแท้ทั้งนั้น
พูด ต้ม
ต้มปลาขะแยง
ต้มปลาคอใหญ่ โอ้โห
วางออกข้างนอกครับวางมาหันปั๊บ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 เออ เออ
ทายาปูอีกที่หนึ่ง
อืม เอาใบไม้พอดีบอกว่ามีใบนี่
อืมเอานี่แหละ ให้เจ้าที่ก่อนเนาะ
อืม
โอ้ เอามันมานเด้อ
จะใส่เอามางามกินงาม
ผมอยากกิน ต้ม อันนี้บ่เจ้าที่ ข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ย
ของแท้เลยบัด เบื่อ โอ้ยอยากจะจะเลยบัด
ต้มตับไก่พี่น้อง
โอ้ยอยากแสบเลยบัด
มาใส่เบ็ด หาปลา ไปกิน
ต้มตับไก่
ตับไก่
แซ่บแซ่บแซ่บ อยู่ไก่ฟาร์มหมูแต่ว่ากินต้มไก่
ไก่ หาโตหกโตผลได้พี่น้อง มอน ก็จะได้ตับมาหาหกตับ
โอ้ยแซ่บเลย ของแซ่บด้วยนี่ของแซ่บ
ไปยามแบกกันพี่น้อง ตามอีกรอบนึง หรือพอยังมีสิพายามสอดแจ้งกับบ่จัก
เสียงเสียง
ฮะ
เสียงเบิ่ง
ไปพี่น้องไป
เด้อบัด
เสียบเหงื่อไว้ที่ดีก่อน
ยิงกับพ่อยิงวัน
หญิงบ่ได้ทำงานเลยมั้ง
ยิงไม่ได้ทำงานเลย
กินข้าวเอี่ยมแล้วขี้คร้านด้วย
เออที่กันเลย
มันบ่ได้ปลาน้ำมันละก็
เดี๋ยวกลับมาค่อย
มาค่อยเสียบบ่
เสียบมากๆเลยเด้อ
เออเสียบไปเลยล่ะ
ค่อยๆค่อยๆไปค่อยๆมา
เสียบเนื้อไว้เสียบเนื้อไว้ ใส่ไปสูงๆเลยเด้อกับปูหลายแห้งเลย
นะไหนคอย
ทางนี้คือดึงแนวนี่
ฮะ
ปลาไหลบ่วะ
เห็นบ่
บ่หูแต่ว่าบ่ทันเห็น ดึงเขาแนวนี่ โอ้ย ย่านเป็นปลาไหลอยู่เด้อดึงแนว ปลาไหลดึงงู
ฮะ เจอแล้วบ่
บ่ ถ้ากล้องตั้งกล้องก่อน เอา เป็นเจ้าปลาบังลั่นมาใส่เว้ย
ปลาไหลบ่
เออบ่อยู่ดอกหลุด อะไรยัง ปลาหรือปู โอ้ถือพี่พี่น้องโอ้ปลาข้อน้อยข้อน้อย เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ ฮะ นี่อยู่ ปลาไม้พี่น้อง เอ้าแต่มีโตอยู่ดอก อืม ตัวงามๆมัน โอ้ยเกือบหลุดต้น เจ้าที่เพิ่น มักกินตับไก่บ่ ไอ้แน่พอยังมีแล้ว ไอ้ ไก่เงือตับไก่พี่น้อง ปลาบ่ได้แล้วก็ว่าเอ้า เอาไปต้มว่าซั่น แต่ว่าท่านบ่ได้กินข้าว เงือร้อน นี่นี่ก็ร้อน นี่นะ นี่ก็ร้อน โอ้ย บ่เอาเลยพี่น้องเอ้ย เป็นน้ำเดือนดีๆเลยยัน เดือนแจ้งเดือนแจ้งพี่น้องเอ้ย วันนั้นมาได้แต่ตัวใหญ่ๆเลย สามตัวสี่โล เกือบสี่โล โอ้เป็นบ่เป็นไป น้ำเดือนแจ้งอีกทีละบ่ได้เมือง ไปเดี๋ยวผมสิไล่เจ็บงาไป น้อยนะพี่น้อง อยู่อยู่น่ะ มาข้อน้อย อืม ปลาคอน้อย เกิด ฮะ เอาหน่อยก็น้อย เดี๋ยว กดตากันพี่น้อง แม่นอยู่ป่ะยัง ตัวถั่ว โอ้ย ก็คือเลยพี่น้องเอ้ย
ไงแห้งยังวะ
ปลาคอน้อย
ไงแห้งไงแห้ง
โอ้ กำกับบ่ห่ม เนี่ยก็เอาตัวเก่าบ่ยัง
ตัวเก้า
ได้บ่ยัง
จะได้ยังไงได้ตัวได้ตัวนี้แหละตัวเดียวนี่
โอ้ย
กับปลาลูกฟันตัวนึงยังไงนี่ มันจะกินเบ็ดมันออกจะล่ออยู่
ลีลาบ่
เออมันลีลาอยู่
แล้วเม็ด เม็ดเหมาะหัวมันซะ
ถอดมีดดีๆไปใส่ใส่นี่ห้วย
เออเดี๋ยวมื้ออื่นเช้าค่อยเอาเนาะ นี่พี่น้องเอ้ยขึ้นนี่ บ่จกไม่เมืองดอก เห็นดูดอกเนาะตายให้เมืองแต่ตอนติด ตัวหน่อยว่าอยากโซ่บันไดดิ เดี๋ยวมื้อเช้ามาลุ้นกันครับ อ๋อดีตอนเช้าพี่น้อง ตื่นสวยมื้อนี้ ตื่นสวย
ตอนเช้าฟ้าสาง
โอ้เรา
พุ่นตายไปสร้างภูเขาพุ่น
ได้ โอ้ย เรียบร้อยจ้ะพี่น้อง มันติดดนแล้วเนี่ย อืม อืม เรียบร้อยเบิด อืม น่าปลาไหลเว้ย มันงู ตายจ่อย เอียนเอียนเอียน ภาษาลาวเขาเอิ่นเอียน หมดก้อนกับจังสี่ล่ะ กินบ่เลิกได้ล่ะ ต้องเอาบังลั่นมาดักแล้วเว้ย โอ้ยหลังนี้เนื้อบ่หลอนเลยเว้ย แต่เมื่อคืนนี่เด้ บ่ได้เปลี่ยนเนื้อเลยหลัง โอ้เอาเอาเอา เอาอยู่พี่น้อง เอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่ ว้ายบ่ได้ถือกล่องมานำเว้ย อืม เอา ต้มมาใจวันไหนดอกครับ ปลาไม้ปลาไม้ อ้าวมันหมาน แต้มแรกแหกหมานพี่น้อง มันแต้มแรกบอกล่ะแต้มสองแต้มสาม ก็เดี๋ยวเอาป่องไปพี่น้อง หลังสุดท้าย ฟังนี่ละมัน เบ็ดเกือบถอน ดึงไปบักไกลเอ้ พันปลาเข่าลุมอุ่ม ไปเฮ็ดดอดแดดเดียวเนาะพี่น้อง อืม มันยังหลังนี่ เบ็ดเสียไปใส่และบ่ โอ้ นี่พี่น้องเอ้ย ที่เบ็ด ปลาไหลอีกแล้วนี่ เบ็ดหักเลย เดี๋ยว ตั้งกล้องก่อนครับ ปลาด้วยพี่น้อง โอ้ ใส่โล่ใส่โล่ แม่ง เอาแต่ปลาไหล โอ้ยยังกระแด โอ้ย เห็นบ่พี่น้องฮะ ยังกระแด ได้บ่ได้บ่ เบ็ดยังเปียกๆอยู่เล่น หลังนี่ ที่อยู่บ่นี่ โอ้ เอาอยู่อยู่ เอาเอา เอา เอาเอาเอาหมาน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 แล้ว นะ ทำนี่ก็ดีใจแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ปลาเดือนหงายเนาะ ให้ตัวมันกินหายซ้ำ อือ อันนี้ก็ มันอยู่บ่ ขั้นเปียกอยู่ได้พี่น้อง โอ้ย ปลา อืม เอาอีกเด้อ ปลามีแต่ปลาใหม่เนาะ ได้บ่เย็น คือบ่ ห่วย บ่หมานดอกพี่น้อง นี่ได้ปลาบ่กี่โตหนึ่งสอง หาหกเจ็ดโตอยู่ดอกมันแห่งมิตรโต บ่พร้อมสิอยู่กับเฮาแล้ว เอาไปคั่วไว้ทอดพี่น้อง เบิดเราละเบ็ด ไป สำหรับคลิปนี้ไว้ซ้ำนี่แล้วเนาะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในเด้อพี่น้องเอ้ย ไปแล้วครับ สวัสดีครับ เดือนมันหงายพี่น้อง ปลาเลยบ่ค่อยได้ ไปเดี๋ยวไปถ่ายปลาตะมี่ให้มึงว่าได้จักโต
แล้วมันแสบ
เอาบ่
แม่
เอาไปไหม
ไปหนึ่งเอาไปหนึ่ง
เอาไปจิล่ะ
บ่
เอาไป
ไปพี่น้องเจ้านะ
บ่บ่ไอ้ข้านพัว
เอา
นี่จะไปเฝ้าส่งของ
แม่ไม่อยาก
นี่พี่น้องปลาเก่านี่แต่เสียดายนี่ กินแตะคืนนี่เด่น โอ้
บ่มันน่ะกินตอนเฮาสิกลับนี่แหละ
เออ กินตอนที่กลับนั่นน่ะมันยังมีแต่จักโต
เข้าใจ
เขาโตสองโตบ่
แค่นี้เลย
ไม่ตัวใหญ่บ่
บ่
เด็กค่าตับไก่บ่โอ้ โอ้ให้เมืองดอกพี่น้องเพราะมันกันละเอาเที่ยวให้เพิ่นเมืองนะสิ เอาสิปนกัน
เอา รวมแล้วสองคนพี่น้องเอ้ย
สองคนเบ็ดลอยก็หลัง
สามตัว
โอ้
โอ้ย
บ่ผ่านบ่ผ่าน
ไป
ไปไปเมื่อพี่น้อง